ห้าแสนเปอร์เซ็นต์งวดหน้า
อ่างวดหน้าปล่อยแล้วนะครับอาจารย์ปล่อยเก้านะครับ
สิบเจ็ดมกราบ่ สิบเจ็ดหรือสิบหกสิบเจ็ดหรือเปล่าสิบเจ็ดมกราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าครับ ปล่อยไปก่อนเลยเก้าครับ ล่างออกยังก่อน
แปดเก้าวะ
ล่างออกแปดเก้า
ล่างแปดเก้า
โอ้ยสีหาปูเจ้า
มาดีอยุผ่าได้ซื้อ
มันมีเลขตัวหนึ่งกูคิดว่าคุณแบบเนี้ย
เล่าให้อยุสีหาแต่ว่าไปอยู่คูหนา
ว่าสิซื้อเบิ้ลอยู่
ซื้อสามตัวซื้อสามตัวหนึ่งหนึ่งสี่สี่ไม่รู้มันมาจากไหน
โอ้ย นอนหลับบ่นอนก่อย
ไปต่อนะครับงวดต่อไป
แต่รู้สึกว่าเลขมันคุ้นๆมากเลย
บ่ไอ้ตายเราเขียนไว้ว่าไอ้
เดี๋ยวนะครับเด้อเบิ้งมาหนาก่อนโอ้ยมือสั่น
ซีซีเลขเราซื้อ
อ่ะเข้ามาฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้
ได้ถึงเลขวะ
FC ที่นี่ก็
ถือซีซี
เฮ้
เยอะนะครับ
เลย
ย
นะคนมาลุ้นกับเราวันนี้
วิ่งซีแล้วจะวิ่งล่างไว้วิ่งบน
อาจารย์บอลก็มาครับข้างนอก
กูปวดหัวมากกูปวดหัว
ข้างนอกก็เต็มเลยนะครับ
กูถือที่หาบักไร
น้ำกันครับพี่น้องเออเอา
งวดหน้าอาจารย์กำลังจะปล่อยนะครับ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่รอนะครับ
นะครับเนาะ อ่ะ อ่ะเข้ามาแซ่ก่อนนะพี่น้องเด้อ
โอ้มึงไงถึงเลขแล้วเนาะปวดหัวอะไรไปปวดหัวไอ้ลิ
สู้ค่ะสี่ห้า
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวไปหัวหน้าเลยครับพี่น้องให้เบิ่งไลฟ์สด
ผมก็ซื้อได้สี่หา นอพี่วัชดาสี่หาก็ไม่ได้อ้อตีมาอยู่สี่สอง
ที่สี่หาก็ได้ปู้เจ้าสลับตำแหน่งคอย
สี่หาสี่อะไรเนาะ
อ๋อสี่หาผมสามร้อยห้าสิบใบทางใต้ว่าถึงว่าถึง โอ้ย เกือบแม่นเป็นเศรษฐีเงินล้าน ได้วิ่งอยู่เฮ้ยโอ้ย เราวิ่งสี่รอบเหมือนเดิมแล้วนะ
วิ่งสี่รอบ
วิ่งสี่รอบใช่ไหมอาจารย์
กูเจ้าว่าให้จอบอกไม่ได้ใส่แล้วเด้อโบแดงเอออ่ะเดี๋ยวงวดหน้านะครับ ปล่อยเลยนะครับเนาะ
เอ้ยเกือบได้ใส่บอแดงเหรอไอ้เอ้ย
อยากใส่โบแดงไหมปู เจ้ามายศสี่หาเจ้าไปชุดหนาผมเนาะสี่ไอ้ห้าสี่สี่
สุดยอดนะครับ
มันต้องเป็นสี่สี่ห้า
บอกสี่สองมาสี่สี่อ่ะ ใครกันเป็นก็ดีใจด้วยนะครับ
ออกอะไรนะห้าสี่สี่แปดเก้าบอก
แม่นครับ
ปล่อยแล้วดังแน่นอนอั้นด้วยก็กลับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อ
เขาปานนะละผิดตำแหน่งซื้อเนาะ
วันที่ 17 มกราคม 2500
ไม่ได้ว่ะพี่อ๋อไม่ได้อ๋อหาซี่ไหมไวไฟกับข้างเดี๋ยวนี้
เรายังไงยังหน่อยกับมาอยู่
แป๊บหนึ่งนะครับเด้ออ่ะสวัสดีหมื่นกว่าคนนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะอ่าเลขออกไปแล้วห้าสี่สี่แปดเก้านะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แต่ว่าก็ถ้าใครไปตีฝันที่ผมอ่าพี่น้อยยกมือน่ะสี่เห็นไหมฝันผมอ่ะสี่น่ะมันมาแล้วเออเนี่ยสี่สองคือบางคนก็ตีเป็นสี่สองตัวแต่ว่าเขาบ่ต้องบ่ถึงหรอกเขาบ่มีกันเลย แต่ว่า คือมันมีสี่นะคือเหมือนในฝันอ่ะฝันแม่นเนี่ยมีสี่เนี่ย แล้วขอทูปู่ได้ตรงกันสี่ห้าถามว่าสี่ห้ามาไม่มาจะไปอยู่หน้าปู่เจ้าหลงตำแหน่ง ขอปูอยู่ไหมาสี่หาลืมบอกแล้วว่าไหมาคู่หลังโอ้ยมาทั้งสองเลยมามาหมดเลยสี่ก็มาสองตัวเหมือนเจ็ดรอบที่แล้วงวดหน้าเอาเก้าเอานะ อ่ามันออกอะไรนะห้าสี่สี่แปดเก้าป่ะแปดเก้าเนาะไม่ใช่เก้าแปดเดี๋ยวนะครับดูก่อนนะ
ป๋าถือแน่นอนว่าป๋าถือหลุดอยู่แล้ว
ผู้ใดรูดนะคือ
นี่เราไพ่ได้แล้วรูดลัดรถงวดนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเรียนเลขว่า มันหกตัวออกอะไร
ผมห่อนเลยว่ะ
ใครมีข้อมูลหกตัวบ้าง
เหงื่อซาออกซาออกแล้วกูอะไรผมคิดได้ซื้อหนึ่งซีซีอยู่ได้ไหม
หกตัวมีอะไรครับ
ถ้าบ่ได้ซื้อได้ซื้อได้สี่หา
ได้จดหกตัวไว้บ่ครับหกหกตัวได้จดไว้บ่อ่าเอาให้อาจารย์เบิ่งนะครับ
หกตัวมีหยัง หกสองห้าห้าสี่สี่
เอาไอ้น็อต
สองหากับมา
หกสองห้าห้าสี่สี่
นี่นี่จดไป
ได้หกหกสองห้าห้าสี่สี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งทุกตัวเลยตอนนี้
นี่นี่หกสองห้าห้าสี่
เพลงไหนเนาะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ไหลเพลงไหนเนาะคือเงียบๆเหงาๆเลย
หนึ่งแปด สามเก้าเก้าเก้าห้า
เอ้าทำแม่
เก้าเก้า
คือหย่อนแสงอะใช่วะ
โอ้ยเห็นยากปะงวดนี้ แต่รู้รู้แต่ว่ามีเก้าอ่ะงวดหน้า ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
เพลงไหนแม่
แต่เราจะไปคู่กับอะไร
รูดรูดป่ะครับโอ้ดีแท้
เดี๋ยวต้องไปคู่กับสูตรเก้าก็
เอาแม่
ปล่อยแค่เก้าก่อน นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าคือเอาง่ายๆเก้าสองแล้วกันเนาะปล่อยไป
แม่กระดาษครับ
ปล่อยเก้าสองไปแล้วกันครับ กับเก้าสองกับเก้าสี่เก้าสามมูนี่ปล่อยไปซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเก้านะห้าแสนเปอร์เซ็นต์มาแน่นะครับ อ่ะมาแน่นะก็ เหมือนสี่นี่แหละครับ เลขวิ่งเราบอกไปแล้วว่าหลุดยากครับ เออโคตรยากนิดหนึ่งนะครับเนาะมีคนเมื่อคืนผมไลฟ์สดมีคนบอกว่า
ไม่
สั่งดับสี่ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์เจ้าใหญ่สั่งมากกว่าเราแบบที่นี่นะครับ
เออ
คุยได้บาทเนี่ยนะคุยกันได้เครื่องเดียวครับ มาสองตัวคุณเด้อดับ ดับแนวไหนเนาะนะเออแต่ว่ากะสี่ห้ามาไม่มาแต่ไม่ได้เงินนะครับ โอ้โอ้ยเนาะอันเลขวิ่งเขาได้อยู่ครับมันได้บ่หลายแต่ว่าซื้อซีหาหาซีนบ่ได้แล้วครับมันอยู่ข้างหน้าเนาะตัวละหมื่น <laughs> โอ้ยว่าอย่างนั้น
บอกที่ไรฮะปวดหัวปวดหัวเลยวะ
ลอตเตอรี่ผมมีสามร้อยห้าสิบใบคันออกซีซีหายังได้รุ่นรางวัลที่หนึ่งอยู่เด้เอออันนี้ไม่ได้รุ่นแล้วไปยืนคู่หน้า แต่ว่าก็เหมือนคำที่ว่าครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่งวดหน้านะครับ 17 มกราคม2567 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 9 ปล่อยตัวเดียวไปก่อนก็คือ 9229 นะครับผมแค่นั้นแหละนะ ไม่ต้องกลับหัวนะครับเนี่ยบางคนก็ว่า7หา3บ้าบอก6 2หาว่าไม่ติ
อันไหนสามตัวหน้าบ่
อ่ะเดินทางปลอดภัยครับเด้อก็ตามธรรมเนียมครับเขาได้เลขรูดอีกแล้วสองงวดติดแล้วนะรูดนี่นะเป็นงวดที่สี่สิบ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 สามงวดเข้าสิบสอง
กูเลือใจเหรอวะ
เหลือใจแล้วเนาะ
โอ้แม่งเอ้ยหาซีซีเกือบได้เงินใส่แล้วกู
โอ้ย ผู้เจ้าหลงเลขแล้ว ได้ซีซีพะนะบ่ถือเด้อซีซีนะคือผมเห็นในฝันอยู่หรอกบางคนเขาก็ตีสี่สี่นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ตีอย่างนั้น เราตีพยายามให้เข้าสี่ห้าบอสเห็นซีแล้วผมยกมือถ่ายอยู่ เพราะตัวสุดท้ายผมไม่เห็นห้าผมก็เห็นอยู่หัวน่ะห้าสี่แต่ผมนึกว่าอยู่หลัง
ห้าสี่ห้านะมันถึง
เออหาซีหาก็ได้ มันหาซีซีป๊อดดับเขาครับเออ
แต้มเดียวอีกแล้วไอ้แต้มเดียวอีกแล้ว โอ้ยมันเร็วที่แล้วก็แปดห้าเฮ้ยเสียดายเหรอวะ
เดี๋ยวคนก็ด่าคอยอีกว่าตัวเดียวนึง
เดี๋ยวได้เงินใส่ปีใหม่ละ
เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เฮ้ย
ใจเย็น
มีไม้อยู่เด้อ
เบิ่งเธอเบิ่งเธออย่าคอมเมนต์
เอา
บ้านเฮ็ดให้
ตังนะครับทุกคน มันออกห้าสี่สี่นะครับ เราซื้อสี่ห้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่มีได้ล่ะ <laughs> บ่มีบ่มีบ่มีบ่
บอกนะครับสี่ห้านะครับเฉียดนิดเดียวนะครับ
ไอ้ซื้อสี่ห้าคืออาจารย์เนี่ย
ไปอยู่หลักร้อยนะครับ
โอ้ยบ่ได้เงินซ้ำแต่ว่า แต่ว่าก็ทำให้เราไม่ท้อเพราะว่าเลขเลขเราว่ามีสี่มันก็มีนะครับสี่กับสองตัวมันงวดก่อนเจ็ดมาสองตัว มันบ่ได้เงินปูจังสินะบางนี้มีแต่สี่ห้าบ่นี่
สี่หาเต็มไปหมดได้พุ่นนี่ที่หาใบพุ่นน่ะสี่หาใบ
เลย เนี่ยมีก็มีแต่สี่ห้าครับมันบ่ได้เงินปู
ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงใส่ดินอีกเพียบ
ถ้ามันอยู่หลังเนี่ย มันอยู่หลังนี่อย่างน้อยนี่ ได้รุ่นรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอ้ย
เออ
เออหนึ่งสี่สี่
เออเออมันคือว่ามันคุ้นๆนี่ละเลขหนึ่งซีซีนี่มาได้ใส่วะ
โอ้ตอนขึ้นบนแม่นบ่ครับ
อุ๊ย
ถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่บ่
คิดว่าเสียดายอีกว่านี้
โอ้ตีฝันบ่มันยกมือสี่เนาะในฝันน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ปอนมันฝันมาดีพร้อมโอ้ยกูว่าแล้ว
พี่น้อยว่ามีสีแน่นอน
คิดว่ากันเรื่อยๆ
โอ้ย
กูก็เว้านำมึงอยู่ว่า
เนี่ยนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เลาให้ตัวใดมันสิขึ้นสิลงแต้มเดียว
ปอนอยู่ไหนวะปอนฝันบอกว่ามันฝันอยู่ว่าบ้านเลขที่หนึ่งซีซีนี่
ครับ แต่ว่าผมอะมัก มักซีหาเพราะว่าเลขทูบเฮามันส้นซีหา
กูปวดหัวกูปวดหัวกูปวดหัว
โทษปูเขาว่าได้มาอยู่ซีหาน่ะที่ว่าบ่มากก็บ่ได้บัดนี้จะมาผิดตำแหน่งปูข่อยว่าได้อยากเอาหาซีซีข่อยเอาซีซีหาโอ้ย มันดีใจว่าได้กำลังสีล้ำเลย